ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว ช่อง Air gun Thailand ทุกคนนะครับ วันนี้จะพามาดู Regulator นะครับ Regulator 1800 PSI นะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนๆคงจะเห็นนะครับ 1800 PSI out นะครับเนี่ย ซึ่งก็เป็นตัวเดียวกันกับที่ ติดอยู่กับโหลดนะครับ หลังจากที่อัดแรงดันได้ 2,500 แล้วก็ วิ่งทดสอบดูนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้อัดแรงดันไว้ที่ 3,000 นะครับ เนี่ยอัดได้ถึง 3,000 PSI นะครับ ทีนี้จะมาพูดถึงตัว regulator ตัวนี้นะครับ ตัวที่ใช้อยู่เนี่ย ในคู่มือของมันไม่ใช่ในคู่มือนะครับ ในตัวมันเองอ่ะมันก็สกรีนไว้เลยนะครับว่า 4,000 PSI นะครับ ก็คือความหมายคือว่า น่าจะรับแรงได้ถึง 4,000 PSI นะครับ แต่จากวันนี้ในวันนี้นะครับที่ผม ได้ทดสอบอัดดูนะครับ ปรากฏว่า ระเบิดนะครับ มีการเกิดการระเบิดขึ้นนะครับ อัดได้สูงสุด ย้ำนะครับ สูงสุดที่อัดแรงดันได้เนี่ย 3,200 PSI นะครับ ตัวเนี้ย ตัว regulator 1,800 PSI เนี่ย อัดได้นะครับ วันนี้ผมอัดได้ 3,200 PSI แล้วก็เกิดการระเบิดขึ้นนะครับ การระเบิดเนี่ยไม่ได้ระเบิดที่ข้อต่อของถังลมหรือข้อต่อที่ห้องลมนะครับ ไม่ได้เกิดการระเบิดที่ข้อต่อ ตัวใดทั้งสิ้น แม้กระทั่งข้อต่อของตัว regulator เองก็ไม่ระเบิดนะครับ แต่ระเบิดที่ตัวเนี้ยตัว safety เนี่ย ที่เขา จะสแตมป์ไว้ 7.5K เหรอ ใช่ไหม ใช่ครับ 7.5K ผมก็ไม่รู้ความหมายมันนะ แต่ว่ามันเกิดการระเบิดที่ 3,200 PSI อะระเบิดที่ตัว safety เนี่ย เดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆดู ว่ามันระเบิดยังไง นะครับ ไม่ออกอีก ไม่ออกอีก อ๋อออกแล้ว คือเขาจะใช้แผ่นทองแดงนะครับมาเป็นตัวปิดผนึกรูนี่ไว้ ในหัว safety เนี่ยมันจะมีรูปล่อยลมออกครับเหมือนกับน้ำมันเบรกรถยนต์น่ะมันก็ปั๊มเบรกรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์อ่ะแต่ทีนี้ข้างในเนี่ย มันจะมีรูอยู่ประมาณ4 มิลลิเมตรนะครับ แต่เขาจะเอาแผ่นทองแดงเนี่ยปิดผนึกไว้ ทีนี้แผ่นทองแดงตัวเนี้ย มันเกิดการฉีกขาดเลยนะครับมันทะลุเลยอ่ะ มันทะลุเลยเดี๋ยวผมจะให้เอากล้องมาซูมให้เพื่อนๆดูชัดๆนะครับ เนี่ยชิ้นส่วนของมันที่เกิดการระเบิดเนี่ย แต่มันก็ไม่มีอันตรายนะครับมันเป็นการระเบิดเพื่อปล่อยพลังงานออกมาเฉยไม่มีการติดไฟ เพราะว่าชโลมน้ำมันไว้ครับชโลมน้ำมัน เครื่องไว้ นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับเนี่ย นะครับไอ้ตัวแผ่นทองแดงเนี่ยมันทะลุมันระเบิดทะลุไปเลยครับทำให้นึกถึงภาพไป เรือดำน้ำไททันระเบิดนะครับมันถูกบีบอัดจากแรงอัดเนี่ย ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับขอโทษนะครับที่ต้องใช้ปลายมีดเพราะมันแหลมที่สุดในการชี้ นี่ครับมันทะลุเลย เพราะฉะนั้นจึงสรุปใจความได้ว่านะครับไอ้ตัว เรก 1800 psi ที่ผมใช้อยู่นะ ให้สูบแรงดันเข้าไปที่ ไม่เกิน 3,000 psi นะครับ ไม่เกิน 3,000 psi ให้สูบที่ 3,000 psi แล้วก็ใช้เลย ยิงเลยนะครับจะดีที่สุดแล้วก็ ชโลมน้ำมันเครื่องไว้นะครับ ในวันนี้ผมก็อัดได้ถึง 3,000 ทีนี้ผมจะจำไว้เลยผมจะใช้ที่ 3,000 อยู่ตลอด แล้วทีนี้ผมจะทดสอบ อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า จาก 3,000 psi ยิงลงมาให้เหลือ 1,800 psi เท่ากับตัวของมันเนี่ยผมจะยิงได้กี่นัดนะครับเดี๋ยวให้ผม มีเวลาสักนิดนึงนะครับ ส่วนท่านที่ถามว่า พันท้ายเนี่ยใส่ ได้ทุกค่ายไหมผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะครับเพียงแต่ว่าผมจะวัดให้ดูนะครับ ว่าไอ้ตัวแกนเนี่ย นะครับแกนเนี่ยก็คือ 29.3 มิลนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 29.3 มิลนะครับ รวมฐานด้วย 37 มิลนะครับ แล้วก็ความกว้างของ ฐานก็ 16 มิลนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะใส่กับตัวไหนได้บ้างนะครับ เพียงแต่ว่าขนาดของมันนะตัวเนี้ยที่ผมแกะออกมาเนี่ย ผมแกะออกมาจากSK416 นะครับสเกล1:1นะครับ นี่คือสเกลของ SK416 เลยนะครับ นี่คือขนาด ของแกนพานท้ายของ SK416 Made in เยอรมันนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาดของมันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่สนใจและก็รับชมนะครับ แนะนำเลยนะครับ ตัวเล็กนี่นะครับ ย้ำนะครับ ท่านใดที่ใช้อยู่นะครับ ครอบครองอยู่ก็ 3,000 psi นะครับ อัดลมเข้าไปให้ใช้ได้ที่ 3,000 psi ไม่ให้เกินนั้นนะครับ จะดีที่สุดนะครับ ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยผมก็ บอกเพื่อนๆแล้วว่าผมใส่ท่อ เก็บเสียงอยู่ ผมก็ยิง ทำคลิปยิงมาตลอด โดยใช้ท่อเก็บเสียงเนี่ย ทีนี้วันนี้ผม บอกว่าผมจะทดสอบไปไม่ใส่ท่อเก็บเสียงดู วันนี้ผมจะ ให้เพื่อนๆฟังเสียงมัน นะครับ ว่า ไม่ใส่ท่อเก็บเสียงเนี่ย มันจะออกมาเป็น ยังไงนะครับ เราดูคลิปแอร์กันแล้ว ไม่ได้ฟังเสียงมันก็ยังไงก็ไม่รู้ นะครับ โอเคนะครับ
จีวรตกใจ